สวัสดีครับ มาแล้ววันนี้ มาแล้ววันนี้ หลังจากห่างหายกันไปนาน มาใหม่พร้อมกับชนวนแบบใหม่นะครับ บัดนี้ ผมสิเลือกจุดก้นแล้วนะครับ ผมสิ มา จุดกลางเอานะครับ นี่ครับด้วยชนวน เขียวนะครับที่สร้างมาจากรุ่นพี่นะครับในกลุ่ม บั้งไฟโบกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำการถอดเหล็กกันเลย ขนาด3หุนยาว18ครับ มือหนักขีดหนึ่งพอดีพอดีครับ เหล็กไหม บ้างนี่จอหอดกลางนะครับ จอหอดกลางบ้างนะครับแล้วก็จุดน่าจะจุด สุดเด็กเลยนะครับ ลองเบิ่งว่าสิขึ้นหรือสิแตกครับเดี๋ยวมารอชมกับผมเลย แล้วกันนะ สิวางไว้จังใด หอยไว้แล้วกันเนาะ สิเห็นบ่ พี่น้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะ มา ชึบนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้ ถอดเหล็กกันเลย เอ๊ะตอนแรกว่าเสียวบังเง่า เอาบังนี้ก้อนก็ได้จุดไปเลย นี่นะครับถอดเหล็กแล้วขันเง่าประมาณ นี้นะครับ กลางบังพอดี ประมาณกลางบัง เลยขึ้นมาหน่อยนึง ก็สิจุดกลางบังละ ชนวนใช่ละนี่ชนวน สอดเข้าไปเลย สุดเหล็ก หายังงัด เอา เหี่ยบ่เข้าบัดนี้ เอา ยัดลงไป ยัดลงไป ครับเรียบร้อยพอยัดเสร็จแล้ว วังหันนี้เฮาวัดได้ประมาณนี้เนาะเฮาดึง ลงจักหน่อยได้บ่ โอเคให้มันติด ดึงลงจากหูนะ ลองเบิ่งนะครับผมก็บ่เคยเฮ็ดเลย เบิ่งไฟโบก แบบนี้ นี่ละ เป็นคู่แรก เฮามาชมกันเลย ไฟแช็ก เอามา เดี๋ยวผมไปขึ้นฐานก่อนเนาะ เอา รอผมไปขึ้นฐานก่อนแล้วกัน เนาะ โอเคไป มา ไปจุดกับผมเลย อ่ะ ขึ้นดีๆขึ้นสูงๆลงซ่าๆ <laughs> เด้อ บ่รู้นะครับผม มันเป็นเหล็กล่องเลยเอา เดี๋ยวก็หูดอกบางหนาจังแก่ไหม เอาชนวนอยาก ซ่าจักหน่อยนะครับ โอ้รถมาพอดี ขึ้นอ่อนๆครับ ย่อยเว้ยพี่น้อง โอ้ <laughs> ย่อยครับ ฟังนี่เดียหลัง ไฟบ่กินหางนะครับ ได้กินโบกครับ เห็นได้ชัดว่ากินโบกนะครับ โอ้ หนวดหักเลย กินมองจุดนะครับ เดี๋ยว มันรู้สึกว่ามันสิสปีดขึ้นได้อยู่นะครับช่วงแรกแต่ ผมบ่รู้ว่าเป็นหยังมัน อ่อนจังสี่ช่วงกลางๆ เก็บหางไปใส่ต่อ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันบ้างต่อไป บันทึกยาวรถเนาะ เดี๋ยวบางนี้เอาไว้ก่อน เป็นคู่แรกนะครับ ซึ่งอาจจะหูแล้วว่า ผมต้องจุดสูงกว่านี้ ซึ่งบางนี้ จุดสูงครับ แปะจำหัวครับ ลดลง4เส้นนะครับ แต่เหล็กใหญ่ขึ้น มาใส่มือโบกเข้าไป ถอดเหล็กออก โอ้ ดีแล้วนะครับหางบ่ใหม่ เดี๋ยวเอาไว้ใส่บ้างต่อไป กะถือว่าเลือกเติบนะครับลดลง4เส้นต่อจุด สุดเลย เดี๋ยวไว้ยัดชนวนนะครับ อู้ จำลิฟครับ เฮาสิได้ถึงออกดึงถอยลงมาอีกจักหน่อยอยู่เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้เน็ตบ่ค่อยดีนะครับ ดึงชนวนถอยลงมาอีก หน่อยหนึ่ง โอเคไปเฮา จุดบังนี่ หางเมตร10นะครับ ไปเฮาตั้งฐาน พร้อมจุด โอ้ยพี่น้องผมลืมหันกล้องให้เบิ้ง มา แตก หรือบอ เอ้าไปได้ครับ แต่อ่อนครับอ่อนช่วงยอดครับ ย่อยแล้ว โอ้ยย่อยเลยครับพี่น้องเฮ้ยถอดโบครับ มาถอดช่วงท้ายครับ หางเสียโกงๆเด้อ โอ้แสดงว่าเสียบครับพี่น้องแบบนี้ หาว่าเห็นครับ อ๋อตกแล้ว ตกแล้วครับ สปีดได้นะครับแต่ย่อย โอเคผมขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ